โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวมาชมนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ หยอดดู นี่ ของหลอดน้อยๆนะ เฮ้ย อยู่ปะ อยู่ปะ นี่ไง อยู่แล้วครับตัวกระป๋อยเดียว ปล่อยไปแล้วกัน ตัวเล็กมากนะครับ ดู ปลากระเหยื่อนะครับ บอลหลอดน้อยๆนะ ตัวแบบ ดูดิ ให้ดูครับเนี่ยครับ ตัวเหยื่อมันเล็กนะครับ ปลาตัวมันก็เล็กครับตามสภาพหมายนั่นแหละ ตามสภาพเลย ใครโทรมาเอ่ย ฮัลโหล
หมายแตกหมดแล้วมั้ง
อะไร
ไหนอ่ะ
จันสาร ได้ปลาอยู่โอเคครับผมแร็พเตอร์นะครับนี่ครับก็นี้ปล่อยไปนะครับ นี่ครับตัวเล็กครับผมเก็บเรียบ น้าเจ๋งโทรมา <laughs> ไป ปล่อยก็ไม่ไปอีกมึง อ่ะโอเคปล่อยไปแล้วครับผมแร็พเตอร์ครับสีทองครับผม เนี่ยครับ ตัวเล็ก โอเคครับผม เมื่อยตูดเลยขับรถไปวันนี้ ลองนี้อีกแล้ว โดนเลย หมายเดิม ได้ปลาเหมือนเดิม เป็นไงล่ะ ลองน้อยๆนะครับช่องครับ ช่องดูดน้ำนะครับนี่คลองครับผม ยังได้อีกนะครับ ใส่หยอดๆเนาะ ชึบ โอ้วันนี้ขับรถหาตีชะโดนะ ได้ปลาช่อนไม่กี่ตัวเองอะ ส่วนมากขับรถเล่นแล้วก็หาตีชะโดโดนชะโดไป2ตูมนะครับไม่ได้ตัวเสียดายมาก ตีปลาช่อนต่อ เมนแคระตัวนี้เป็นสีแดงครับไม้แรกกัดเลยครับผม ก็เนี่ยครับคือขี่รถไปก็หาตีตามช่องนะครับ เทปผมเม่นยางแคระ นี่ครับไม่ผิดหวังครับผมวัดปลาติดง่ายนะครับ วัดปลาเนี่ยสเวตมันสะบัดออกจาก body นะครับทำให้ ติดง่ายนะครับก็ลองหาซื้อดูนะครับเพราะว่า แล้วปากเนี่ยคือปากเหนียวทนทานจริงครับใช้เกินคุ้ม บอกเลยคำเดียวว่าเกินคุ้มครับผมก็ไม่ลองไม่รู้นะครับฝากด้วย สุดยอดครับผม